رسول الله رسول الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم هذا إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงประสบแด่ท่านผู้ชมผู้ศรัทธาทางบ้านทุกท่านนะครับ ฐานันดรของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในอาลัมบารซัก กล่าวง่ายๆว่า ฐานันดรของท่านศาสดา Muhammad ใน โลกหลังความตายหรือในอาลัมบารซักนะครับซึ่งอยู่ระหว่างโลกดุนยากับอาคิเราะห์เนี่ย เราได้ กล่าวมาถึงว่า ในตอนที่แล้วจึงได้ค้างกันไว้ก็คือว่าการมีอยู่ของท่านศาสดา Muhammad ในหลุมศพ ที่กล่าวว่าอัมบิยาอัลอัลอัมบิยาอะฮยาอุนฟีกุบูริฮิมเนี่ยบรรดาศาสดามีชีวิตเนี่ย กับเรานั้นสื่อสารกันได้ไหมแล้วก็มันเป็นผลดีอย่างไรสำหรับเราเรามาฟังหะดีษบทนี้กันก่อนนะครับ ในหนังสือมุสนัดอันบัสซาร์หะดีษที่หนึ่งหมื่นหะดีษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็บันทึกอยู่ในหนังสือมัจมุสวาเอตหะดีษที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ ซึ่งท่านอัลไฮซามีกล่าวว่าริญาตของมันคือบรรดาริญาตที่ซอฮีฮ์ เป็นรายงานท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละกอรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รายงานว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ ได้กล่าวว่า ฮายาตีคอยรุลละกุม การมีชีวิตอยู่ของฉัน คือความดีคอยรุลละกุมสำหรับพวกท่านอย่างที่ผมได้ทราบไปแล้วว่าอัลกุรอานได้กล่าวว่าในตัวของท่านรอซูลุลลอฮ์คือแบบอย่างที่ดีงามแล้วก็ท่านเป็นนบีที่ดีสุดจึงเป็นแบบอย่างเป็นแบบอย่างที่ดีงามที่สุดในโลกดุนยาสำหรับพวกเราทุกๆคนนะครับ ถัดมาในวรรคที่ตัดมาจากหะดีษบทนี้ยาวมากมาถึงตรงที่ว่าท่านกล่าวว่า ว่ามามาตีคอยรุลละกุม แล้วก็ การตายหรือการจากไปของท่านจากโลกนี้ คอยรุลละกุมก็เป็นความดีสำหรับพวกเราเช่นเดียวกันนะครับเอ๊ะ ท่านศาสดาจากโลกนี้ไป ทำไมถึงเป็นความดีสำหรับพวกเราท่านกล่าวว่า ตุรอดุอะลัยยะอะมาลุกุม การงานต่างๆของพวกท่านจะถูกนำมายื่นให้กับฉันเอ๊ะ เป็นยังไง ท่านศาสดาทำไมการกระทำการงานของเรา จะต้องถูกท่านศาสดากล่าวว่าจะถูกนำไปยื่นให้ท่านได้พิจารณาได้ตรวจทานได้ดูนะครับ ด้วยเหตุท่านหนึ่งกล่าวว่าวะมามาตีคอยรุนละกุม การตายของฉันเป็นความดีสำหรับพวกท่านฟะอินรอไอตุคอยรันฮามิตุลลอฮ์ตะอาลาถ้าหากฉันเห็น สิ่งดีงามในการกระทำ บัญชีการงานของพวกท่านฉันก็จะขอบคุณอัลลอฮ์ตะอาลา วะอินรอไอตุวะอินรอไอตุชัรรันอิสตักฟัรตุละกุม และถ้าหากฉันเห็นสิ่งที่ไม่ดีงามในบัญชีการกระทำของพวกท่านฉันก็จะขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ให้กับพวกท่านวะฮุวะซอฮีฮุนแล้วเป็นหะดีษที่ถูกต้องเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นจากหะดีษบทเนี่ย ท่านเชคฮัสซันอัสซักกอบได้วิจารณ์สาเหตุที่ว่าท่านเชคอัลบานี ได้ทำการตะดออีฟหะดีษบทนี้เป็นสนัดที่ดออีฟสาเหตุเดียวเชคฮัสซันอัสซักกอบ ผู้เป็นหนึ่งใน นักปราชญ์ ในปัจจุบันที่มีความเชี่ยวชาญทั้งด้านอะกีดะห์และก็สนัดหะดีษนะครับได้กล่าวว่าเพราะรสนิยมของเชคอัลบานีและแนวคิดของเขา ไม่เข้ากับหะดีษบทนี้ ด้วยเหตุนี้เองในหนังสือตานากุดอตอัลบานีที่เชคฮัสซันอัสซักกอบได้เขียนเอาไว้ในเล่มสองหน้าที่สองเก้าหกและสามศูนย์ห้าได้อธิบายเหตุผลสาเหตุว่าทำไมเชคอัลบานีจึงถือว่าหะดีษบทนี้ไม่ไม่ไม่ซอฮีฮ์นะครับเป็นหะดีษที่ดออีฟในขณะที่อุลามะ ก่อนหน้านี้ท่านเช่นท่านอัลไฮซามีก็ได้กล่าวว่าริญาของมันเป็นริญาที่ซอฮีฮ์นะครับ เรามาดูกันต่อ เราได้พิสูจน์ไปแล้วว่าการมีชีวิตของท่านศาสดาก็เป็นความดีสำหรับพวกเราการตายของท่านไปก็เป็นความดีสำหรับพวกเราด้วยสาเหตุที่ว่าการกระทำของพวกเราบัญชีการงานนั้นจะถูกนำไปยื่นให้ท่านดูให้ท่านศาสดาได้ดู และท่านศาสดานั้นถ้าพบสิ่งไม่ดีงามที่เกิดขึ้นในบัญชีการกระทำของพวกเราท่านก็จะขอต่ออัลลอฮ์ให้ให้อภัยโทษให้อภัยกับพวกเรา ดังนั้นเองจึงเป็นความเชื่อที่ขัดต่อทำไมครับกลุ่มแนวคิดของวะฮาบีซาลาฟีว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่การกระทำของคนคนหนึ่งจะต้องรับผิดชอบอยู่ที่ท่านศาสดาจะมาขออภัยโทษให้กับ muslim ที่ทำผิดทำบาปได้อย่างไรนะครับ เรามาศึกษากันเพราะเขายังไม่เข้าใจถึงฐานรออันอย่างท่านศาสดาซึ่งมีมะกอมชะฟาอะตอยู่นะครับ ในหนังสือที่ผมได้เรียนให้ท่านทราบไปในคราวที่แล้วก็คือในหนังสือชื่ออัลอิกอซะตุบิอดิลละติลอิสติกอซะห์ นะครับซึ่งเรียบเรียงหรือประพันธ์โดยท่านเชคฮัสซันอัสซักกอบเล่มนี้นะครับ ในหน้าที่ในหน้าที่ที่ผมได้กล่าวไปแล้วคือหน้าที่สิบ หน้าที่สิบ ในหัวข้อฟีอิสบาติฮายาตินอัมบิยาฟีกุบูริฮิมหลักการหลักฐานพิสูจน์การมีชีวิตของบรรดานบีในหลุมศพของพวกท่านที่ผมได้กล่าวไปแล้วหะดีษที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัลอัมบิยาอุอะฮยาอุนฟีกุบูริฮิมยุศ็อลลูนบรรดาศาสดายังมีชีวิตอยู่ในหลุมศพของพวกเขากำลังทำการศอลาตจะเป็นการนมาซการละหมาดก็ดีการขอดุอาก็ดีการซิกรุลลอฮ์ก็ดีแต่ว่าเป็นความรักความอบอุ่นที่บรรดาศาสดานั้นชอบที่จะกระทำสิ่งนี้ประพฤติสิ่งนี้แม้แต่อยู่ในอัลลัมบารซักก็ตามนะครับ ซึ่งหะดีษบทนี้ก็ถูกบันทึกอยู่ในหนังสือมุสนัดอบียะลาที่ผมได้เรียนให้ท่านผู้ชมทราบไปแล้วก็ในหนังสืออื่นๆนะครับ คำอธิบายของหะดีษบทนี้ในหนังสือของท่านอัลละมะห์ มานาวีที่ชื่อว่าไฟดุลกอดีรเล่มนี้นะครับเล่มสามนะครับ ไฟดุลกอดีรชารฮุลชารฮุลจามิอิสซอกีรของท่าน Imam ซยูตีดารุลฟิกเรามาฟังคำอธิบายหะดีษบทนี้จากท่านอัลละมะห์มานาวีกันนะครับ อัลละมะห์มานาวีได้กล่าวว่าในหะดีษที่ สามพัน แปดสิบเก้า นะครับบรรดาศาสดา ยังมีชีวิตอยู่ในหลุมศพของพวกเขา ได้กล่าวไว้ว่า ลิอันนะฮุมกัชชุฮดาบัลอัฟดอลู ที่กล่าวว่าบรรดาศาสดายังมีชีวิตอยู่ในหลุมศพก็เพราะพวกเขานั้นเปรียบ เทียบเท่ากับบรรดาชะฮีด นะครับขั้นต่ำสุดในเมื่ออัลกุรอานกล่าวว่าสู่เจ้าจงอย่ากล่าวว่าหรือสู่เจ้าจงอย่าคิดว่าบรรดาชะฮีดตายแต่พวกเขายังมีชีวิตอยู่อินดารอบบิฮิมอยู่ณ พระผู้อภิบาลของพวกเขา อัลละมะมานาวีบอกว่าลิอันนะฮุมบรรดาเพราะท่านบรรดาศาสดานั้นกัชชูฮดา เท่ากับบรรดาชะฮีดคือไม่ตาย บัลอัฟดอนแต่ยิ่งกว่านั้นศาสดานั้น แต่ยิ่งกว่านั้นคือศาสดาประเสริฐกว่าบรรดาชะฮีดแล้วไฉน จึงจะปฏิเสธการมีชีวิตของพวกเขาในหลุมฝังศพได้เพราะแม้แต่บรรดาชะฮีดยังถูกรับรองยืนยันจากคัมภีร์อัลกุรอานว่าพวกเขานั้นยังไม่ตายและมีชีวิตอยู่ณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลละมะมานาวีกล่าวอัลละมะมานาวีกล่าวว่าวัชชูฮดาอะฮยาอุนอินดะร็อบบิฮิม ส่วนบรรดาชะฮีดผู้ที่ถูกฆ่าตายในหนทางของอัลลอฮ์ยังมีชีวิตอยู่ณอัลลอฮ์ วะฟาอิดะตุตตักยีดบิลอินดียะ อัลอิชาระตุอิลาอันนะฮยาตะฮุมไลซัตบิซอฮิเราะอินดะนา และประโยชน์ของการที่จำกัดว่าบรรดาชะฮีดมีชีวิตอยู่ณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรงนี้เป็นการอธิบายชี้ว่าชีวิตของบรรดาชะฮีดนั้นไม่ใช่เป็นชีวิตทำไมครับ ที่ปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนณเราก็คือในโลกนี้นั่นเองนะครับเช่นเดียวกัน บรรดาศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุบรรดาศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นก็มีชีวิตอยู่ทำไมครับวะฮิยะกะฮยาติลมาลาอิกะห์เหมือนกับชีวิตการมีชีวิตของบรรดามาลาอิกะห์นะครับวะกะซัลอัมบิยะและบรรดาศาสดาทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน นี่คือคำอธิบายของท่านอัลละมะห์มานาวีนะครับ จึงจะเราจะเห็นได้ว่า จากตรงนี้เองจึงเป็นการพิสูจน์อย่างชัดเจนแล้วว่า ว่า เราจะปฏิเสธไม่ได้ว่าในเวลานี้ ทุกๆศาสดา หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน ท่านที่อัลลอฮ์ส่งมานั้นพวกเขาตายแต่เขามีชีวิตอยู่ในหลุมศพ นะครับ และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าพวกเขาทำไมครับยังสื่อสารกับเราได้หรือเปล่าเราจะไปทำความเข้าใจกัน หากมีคนอ้างว่าหะดีษบทนี้เป็นหะดีษอาฮัด คือเป็นสายรายงานที่มาจากท่านอานัสบินมาลิกเพียงคนเดียวแม้จะบันทึกอยู่ในตำราหะดีษต่างๆก็ตามนะครับ ท่านมุฮัดดิษอัลกัตตานีได้กล่าวในหนังสือนัสมุลมุตนาซิรนะครับ มินัลหะดีษมุตวาติรหน้าหนึ่งร้อยสามสิบห้าหะดีษที่หนึ่งร้อยสิบห้าว่ากอลัสซิยูตีฟีมิรกอติสสุอูดตวาตรติลอัคบาร์ ท่านอิหม่ามซิยูตีซึ่งเสียชีวิตในฮิจเราะห์ศักราชที่เก้าร้อยสิบเอ็ด ได้กล่าวในหนังสือชื่อของท่านที่เรียบเรียงชื่อว่ามิรกอตุสซูดว่าการมีชีวิตของบรรดานบีนั้นการมีชีวิตของบรรดานบีในหลุมศพนั้นเป็นหะดีษชนิดมุตวาติร คือเป็นไปไม่ได้แสดงว่าไม่ใช่มีท่านอานัสคนเดียวที่รายงานเป็นไปไม่ได้ที่บรรดาซอฮาบะห์จะร่วมกัน โกหกว่าท่านนบีได้กล่าวว่าบรรดาศาสดายังมีชีวิต นี่คือความหมายของคำว่าหะดีษมุตวาติรขั้นต่ำจะต้องมีคนรายงานอย่างน้อยห้าคนที่ได้ยินจากท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งได้ถูกกล่าวยืนยันเอาไว้โดยท่านอิหม่ามซิยูตีนะครับ เช่นเดียวกัน หลักฐานที่จะยืนยันบางท่านอาจจะบอกท่านอิหม่ามซิยูตีเป็นนักปราชญ์อาชัยรอห์ ในกลุ่มของสายวะฮาบีซะลาฟีก็ไม่ยอมรับถึงการรับรู้ของดวงวิญญาณในอาลัมบารซัก สื่อสารรับรู้ได้ถึงการกระทำหรือการพูดคุยอะไรต่างๆกับพวกเขานะครับในหนังสืออัรรุฮ์ของท่านอิบนุกอยิมอันยาซี นะครับ ซึ่งเป็นลูกศิษย์เอกคนหนึ่งของท่าน อิบนุตัยมียะห์นะครับ ท่านอิบนุกอยิมมรณะในปีฮิจเราะห์ที่เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดได้กล่าวในหนังสืออัรรุฮ์ว่ามีสายรายงานหะดีษซอฮีฮ์จากท่านนบีกล่าวว่า อินนัลอัรฎอลาตะกุลุอัจซาดัลอัมบิยา แผ่นดินจะไม่กินศพของบรรดานบีคือหมายถึง ร่างกายของท่านศาสดา Muhammad หรือว่าบรรดาศาสดาที่ถูกฝังอยู่หลุมนั้นจะไม่เน่าเปื่อย จะไม่ เน่าเปื่อย นะครับยังปกติดีอยู่ วะอันนะฮูศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิจตะมะอะบิลอัมบิยาไลลาตัลอิสรอฟีบัยติลมักดิสวะฟิสซะมาคุซูซอนบิมูซา ท่านอิบนุกอยยิมยังได้กล่าวต่อว่าและท่านนบีได้มาอยู่ร่วมกับบรรดาศาสดาในคืนอันอิสรอคือการเดินทางในค่ำคืนจากมักกะฮ์ไปบัยตุลมักดิสนะครับโดยเฉพาะในชั้นฟ้าที่ได้พบกับท่านนบีมูซาและสนทนาพูดคุยกันเป็นเวลาอันยาวนาน และได้พบว่าท่านมูซานั้นนั้นอยู่ในสภาพที่กำลังอยู่ซอลลีนมาดเช่นเดียวกันนะครับ วะกอดอัคบารอบิอันนะฮูแล้วก็มีรายงานอีกอันหนึ่งที่ท่านศาสดาได้กล่าวว่ามามินมุสลิมินยุซัลลิมุอะลัยฮิอิลลารัดดัลลอฮุอะลัยฮิรูฮะฮูฮัตตายะรุดดุอะลัยฮิสสลามอิลากอยริกะซาลิอิลากอยริซาลิกะมิมมายะฮซุลุมินจุมละติฮิลกัตบิอันนะเมาตันอัมบิยา อินนามะฮุวะรอจุนอิลาอัลฆอยบูอันนาบิฮัยซุลานุดริกุฮุมวะอินกานูเมาจูดีนอะฮยาอุนวะซาลิกะกัลฮาลฟิลมะลาอิกะฮ์ฟะอินนะฮุมอะฮยาอุนเมาจูดูนลานารอฮุม ที่ผมพยายามที่จะอ่านตัวบททั้งหมดให้ท่านผู้ชมได้รับทราบก็เพื่อเป็นหลักฐานพิสูจน์อย่างหนึ่งว่าผม ไม่ได้ยกหลักฐานหรือยกเมฆมาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบแต่ว่าสิ่งเหล่านี้คือคำพูดที่บันทึกอยู่ใน ผู้ที่ประพันธ์ตำรานั้นนะครับ และท่านศาสดายังได้กล่าวอีกว่าไม่มี muslim คนใดให้สลามท่าน ให้เป็นคำกล่าวเล่า เว้นแต่ว่าอัลลอฮ์จะทรงนำวิญญาณของท่านศาสดานั้นกลับคืนมายังร่างของท่าน เพื่อให้ท่านได้ตอบรับสลามแก่ผู้ให้สลาม และหะดีษอื่นๆจึงได้บทสรุปอย่างมั่นใจว่าความตายของบรรดาศาสดาอันที่จริงมันได้ย้อนกลับไปยังความหมายที่ว่าที่กล่าวว่าศาสดาจากโลกนี้ไปแล้วตายแล้วนะความจริงความหมายทั้งหมดมันย้อนกลับไปที่ว่า บรรดาศาสดาได้หายไปจากพวกเรา ซึ่งเราไม่อาจรับรู้ความเป็นอยู่ของพวกเขาได้ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีชีวิตอยู่ก็ตามเหมือนกับที่บรรดาชีแบบบัลละวะลาตะกูลูฟี สุเจ้าเนียกล่าวบรรดาผู้ที่ถูกสังหารในหนทางอัลเลาะห์ว่าอัมวาตุนบันอะฮยาอุนอินดะร็อบบิฮิมยุรซะกูนแต่เขายังมีชีวิตอยู่ณอัลลอฮ์ ดังนั้นถึงแม้ว่า พวกเขาบรรดาศาสดาจะมีชีวิตอยู่ก็ตาม ซึ่งเขาประเสริฐกว่าบรรดาชะฮีดทั้งหลายนะครับ จึงมีสภาพเช่นมาลาอิกะห์ เพราะมาลาอิกะห์มีชีวิตอยู่แต่เรามองไม่เห็นมาลาอิกะห์เท่านั้นจบ ท่านเชคฮัสซันอัสซักกอบได้กล่าวว่าวะฮาซัลกะลามุลิอิบนิกอยยิมเมาจูเมาจูดฟีกิตาบิรรูฮ์ และนี่คือคำพูดของท่านอิบนิกอยยิมอันยาซีลูกศิษย์เอกของท่านอิบนิตัยมียะห์ที่บันทึกอยู่ในหนังสืออัรรูฮ์เล่มนี้นะครับหนังสือเล่มนี้ หน้าที่ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ และคำพูดก่อนหน้านี้คือคำพูดของท่านอัลลามะห์อัลมุนาอัลมานาวีหนังสือไฟดุลกอรีดที่ผมได้ยกไปแล้วลองกลับไปตรวจทานดูนะครับสำหรับนักวิชาการที่สดับฟัง เรื่องบรรดานบียังมีชีวิตยังมีหลักฐานอื่นอีกมากมาย ดังนั้นในหนังสือเล่มนี้ชื่อว่าอัลอิกอซะบิอดิลติลอิสติกอซะได้กล่าวเชคฮัสซันอัสกอบได้กล่าวในหัวข้อ ฟีอิสบาตอันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยัสมะอูบะดะเมาติฮิวะกะซาซาอิรุลอัมวาต หลักฐานพิสูจน์ว่าท่านนบี ได้ยินเสียงคนพูดหลังจากท่านเสียชีวิตแล้วรวมทั้งบรรดา อะห์ลุลกูบูรทั้งหลายที่อยู่ในศพก็ได้ยินเสียงคนบนโลกดุนยานี้พูดให้สลามเขา เราจึงแปลกใจว่า เอ่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเพียงที่ว่าเมื่อมีคนให้สลามกับท่านนบีนั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็นำรั้วของนบีนั้นจากเอ่ออะลาอิลลียินสถานที่สูงส่งนั้นกลับมายังร่างท่านเพื่อตอบรับสลามอย่างเดียวกันนั้นหรือ แล้วหลังจากนั้นก็นำรั้วของท่านนั้นกลับออกไปอยู่ยังที่เดิม และตลอดเวลาในโลกนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมง ที่ muslim ทั้งโลกได้ทำการ นมาซหรือละหมาด ห้าครั้งต่อหนึ่งวัน ซึ่งเวลาของท้องถิ่นแต่ละ ทวีปนั้นน่ะ เวลาก็แตกต่างกัน ท่านผู้ชมลองหลับตาคิดดูว่า ถ้า muslim ทั้งโลกทำละหมาดห้าครั้งต่อหนึ่งวันโดยเวลา ขึ้นอยู่เวลาที่แตกต่างกันที่อาศัยอยู่ในแต่ละทวีปแต่ละจังหวัดแต่ละประเทศเนี่ย ก็จะมีคนให้สลามท่านอยู่ตลอดเวลาว่าอัสสลามุอะลัยกะอายุฮันนบีวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขจงมีท่านศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์ก็จะนำ ให้นำเอาวิญญาณท่านศาสดาเข้ามาใส่เพื่อตอบรับสลามและหมายความว่านำกลับไปนำออกนำกลับไปนำกลับนำออกอย่างนี้เป็นเป็นล้านล้านครั้งนะครับไม่ใช่เป็น เป็นพันๆหรือมันเหมือนเป็นล้านๆเป็นสิบสิบล้านครั้งเท่ากับจำนวน muslim บนโลกที่ทำการนมาซต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและให้สลามก่อนที่จะออกจากนมาซ นั่นคือฮิกมะอะไรหรือ แล้วก็ เพียงเท่านี้กันนั้นหรือเราค่อยๆฟังและทำความเข้าใจกันต่อไปนะครับ ท่านเชคฮัสซันอัสซักอบได้กล่าวว่าอิอะลัมยารฮามุกัลลอฮุตะอาลาอันนะบะดะมันตะวะฮะมะอันนัลอัมวาตลายัสมะอูนโปรดทราบว่า บางคนคาดคิดว่าคนตายไม่ได้ยินเสียง เพราะเขาคิดว่าส่วนมากเราจะยินคนชอบย่างอันนี้ว่าลายัสมาอุนซอนนูอันนะกอลลอฮุตะอาลาเพราะเขาคาดคิดว่าโองการนี้เป็นโองการที่เป็นหลักฐานสำหรับเขาที่อัลลอฮ์ตรัสว่า วะมาอันตะบิมุสมิอินมัมฟิลกูบูร และเจ้า ไม่สามารถที่จะให้ผู้ที่อยู่ในหลุมศพได้ยินได้ในสุเราะห์ที่สามสิบห้า ซึ่งคนที่คิดเช่นนี้บอกว่าเนี่ยคือหลักฐานที่บอกว่าคนตายไม่ได้ยิน จะไปอ่านกุรอานจะไปขอดุอาจะไปทำอะไรจะไปพูดอะไรเขาเขาไม่ได้ยินเพราะอัลกุรอานอัลลอฮ์ระบุไว้ชัดเจน ท่านเชคฮัสซันซักกอบได้กล่าววะไลซะกะซาลิกบัลฮาซิลอายะดะลีลุนอะลาอันนัลกุฟารัลมุซิรรีนะอะลาอะลัลบาติลลันยันตะลายุนลันยุนตะฟะอูบิตตัสกีรวัลเมาอิซะฮ์ ความจริงไม่ใช่เป็นอย่างที่เขาเข้าใจโองการนั้นที่อัลลอฮ์ตรัสว่าและเจ้าไม่สามารถที่จะให้ทำไมครับ ผู้ที่อยู่ในหลุมศพได้ยินได้ความจริงไม่ใช่เป็นแบบนั้นแต่โองการนี้คือหลักฐานบ่งบอกว่าบรรดาคนกาเฟรที่ไร้ศรัทธา ไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นที่ดื้อดึงอยู่บนความไม่ถูกต้องแม้ว่าจะได้รับความจริงแล้วก็ตามก็ยังดื้อดึงที่จะตั้งมั่นอยู่บนการไร้ศรัทธาต่อพระองค์ จะไม่ได้รับประโยชน์ด้วยการตักเตือนและคำสอนทางศาสนาอิสลาม จากบุคคลใดก็ตาม เหมือนคนตายที่อยู่ในหลุมศพจะไม่รับประโยชน์อันใดต่อสิ่งที่เขาได้ยินจากคำตักเตือนและคำสอนของอัลอิสลามหลังจากที่ได้ตายจากโลกนี้ไปแล้วในสภาพที่พวกเขาไร้ความศรัทธา นะครับ ฟะชับบะฮัลลอฮุตะอาลาฮาอุลาอิลกุฟาร์อัลมุซิรรีนบิลอัมวาตมิลฮาซัลวะจีอัลลอฮุตะอาลาจึงทรงเปรียบเทียบคนกาเฟรที่ดื้อดึงอยู่บนความไม่ถูกต้องในแง่นี้ในด้านนี้ว่า เจ้าไม่สามารถทำไมครับ อัลลอฮ์เรียกพวกที่ทำไมครับ ดื้อดึงต่อสัจธรรมความจริงแห่งอัลอิสลามว่าทำไมครับวะมาอันตะบิมุสมินมัมฟิลกูบูร เจ้าไม่สามารถจะทำให้คนที่อยู่ในกูโบร์อัลลอฮ์เปรียบคนตายโทษครับอัลลอฮ์เปรียบคนเป็นที่ไม่ยอมรับคำตักเตือนฮิดายัตจากท่านศาสดา Muhammad นะครับว่าเป็นคนที่เหมือนกับคนที่อยู่ในกูโบร์คือคนตายนะครับ วะอินนีอัลกุลุละกะเกา เกาลุนวาฮิดมินฮุมเชคฮัสซันอัสซักกอบอกว่าจะขอยกเพียงหนึ่งตัวอย่างจากทัศนะมุฟัสซิรีนบรรดานักตัฟซีร ที่อธิบายเรื่องนี้เอาไว้ว่าคำว่าคนตายในที่นี้หมายถึงคนที่ไม่ยอมรับสัจธรรมความจริงหรือคนพวกนี้คือบรรดากุฟาร์นะครับคือบรรดาผู้ไร้ศรัทธา ซึ่งบันทึกอยู่ในหนังสือมุคตะซอรมุคตะซอรตัฟซีรอิบนิกะซีรของท่านเชคอัสซอบูนีนะครับในเล่มสามหน้าสี่สิบห้า ในโองการที่เขียนว่ามาอันตาบิมุสมิอินมัมฟินกูบูรนะครับ อัลลอฮฺตะอาลาทรงเปรียบบรรดาคนกาเฟรที่ดึงอยู่บนความไม่ถูกต้องในด้านนี้และบรรดานักตัฟซีรอีกหลายๆท่านก็อธิบายไว้เช่นนี้นะครับ เรามาดูกันอีกท่านเชคฮัสซันอัสกอบได้กล่าวว่าอัลลัมอันอัลลอฮฺตะอาลากอล จงรู้เถิดว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงตรัสว่า อินนะกะลาตุสมิอุลเมาตาและอีกอีกโองการแหละที่เอามาอ้างกันว่าคนตายไม่สามารถจะได้ยินได้ฟังหรือรับรู้ข่าวสารการสนทนาของคนเป็นบนโลกนี้กับเขาได้ อีกโองการคืออัลลอฮฺตรัสว่าอินนะกะลาตุสมิอุลเมาตาฟังดีนะครับ อินนะกะลาตุสมิอุลเมาตา แท้จริงเจ้า จะไม่ทำให้คนตายเมาตาคนตายได้ยิน นะครับ เจ้าจะไม่ทำให้คนตายได้ยิน นะครับ วลาตุสมิอุสซุมมัดดุอาและเจ้าจะไม่ทำให้คนหูหนวกได้ยิน อิซาวัลเลามุดดบิรีนเมื่อพวกเขา เมื่อพวกเขานี้ย้อนกลับอะไรคนตายนะครับ หันหลังกลับ และคุณรู้ดีว่าคนตายจะไม่หันหลังกลับท่านเชคฮัสซันกล่าวว่า คนตายที่นอนอยู่ในหลุมเนี่ยเอ่อ เมื่อ เอ่อหมายถึงเขาไม่มีสภาพที่จะหันหลังไม่ฟังเรานะครับ คือแสดงว่าโองการสองโองการนี้เป็นเพียงมายาซีเป็นอุปมาอุปไมยนั่นเองนะครับไม่ใช่เรื่องจริง นะครับ หลังจากที่รับคำสั่งสอนคำตักเตือนอันที่จริงโองการนี้จึงหมายถึงบรรดาคนที่ไร้ศรัทธาหรือคนกาเฟรนั่นเองนะครับ ลีซาลิกากอลนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการที่ผมอธิบายนี้ก็ไม่ได้อธิบายบิดเบือนหนีไปจากสิ่งใดทั้งสิ้นเชคฮัสซันอัสกอบได้กล่าวว่าด้วยเหตุนี้เองการเปรียบอุปมาคนที่ไม่ตอบสนองต่อการฮิดายัตของท่านศาสดา Muhammad ขอคำสอนคำตักเตือนของ islam นั้นถูกเปรียบว่าคนมีชีวิตนั้นเหมือนกับคนตายเพราะในตำราซอฮีฮ์บุคอรี muslim ได้มีหะดีษบทหนึ่งบันทึกโดยท่านศาสดาได้กล่าวว่า มาซาลุลลซียัสกุรุลลอฮะตะอาลาวะลซีนะลายัสกุรุฮูมาซาลุลฮัยยิวัลมัยยิตฟะตะอัมมัน อุปมาผู้ที่ซิกรุลลอฮ์ลำลึกถึงอัลลอฮ์ นะครับ ตะอาลากับผู้ที่ไม่ลำลึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลา มาซาลุลฮัยวัลมัยยิตก็เปรียบอุปมาดังคนเป็นกับคนตาย คนเป็นคือคนที่ยัสกุรุลลอฮ์ คนตายคือคนที่ลายัสกุรุลลอฮ์ ซึ่งเป็นคำอธิบาย จากกิตาบและสุนนะห์ถึงพูดถึงคนที่ ทำไมครับไม่รับ ตอบสนองต่อคำสอนอันอิสลามจากอัลลอฮ์และรอซูลนั้น แม้ว่าเขาจะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ก็ตามอัลอะฮยาอุมินฮุมวัลอัมวาตบรรดาส่วนหนึ่งของคนที่ทำไมครับที่มีชีวิตก็คือคนตายครึ่งท่อนตายทางด้านจิตวิญญาณของเขาที่ไม่สามารถรับรู้ข่าวสารถึงเส้นทางนำสายทางนำการชี้นำคำสอนต่างๆที่เป็นประโยชน์สำหรับเขาที่อัลกุรอานนี้ได้กล่าวฮุดัลลินนัส เป็นข้อชี้นำเป็นข้อชี้แนะสำหรับมนุษยชาติทั้งหลายนั่นเองนะครับ งั้นท่านผู้ชมครับตรงนี้จึงทำให้เราได้ความกระจ่างนะครับว่า ทำไม จึงมี muslim ส่วนหนึ่ง เขาพยายามที่จะ ไปหา ท่านศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่สุสานของท่าน และเขาพยายามที่จะสนทนากล่าวสลามแล้วพยายามที่จะพูดคุยกับท่านศาสดา Muhammad ในขณะที่เจ้าหน้าที่ของประเทศซาอุดิอาระเบียได้ขัดขวางเขาและได้กล่าวประณามตำหนิเขาว่าเขาเป็นย่ามุชริกโอ้มุชริก แม้กระทั่งว่ามีนักปราชญ์สายวะฮบีซาลาฟีบางคนภาคภูมิใจว่าตลอดชีวิตของเขา ที่เขาไปนมาซที่มัสยิดมะดีนะห์มุนาวะเราะห์เขาไม่เคยหันไปให้สลามกับท่านศาสดา Muhammad เลยตลอดชีวิตสักครั้งหนึ่ง ในขณะที่ว่าท่านศาสดากล่าวว่าบรรดาอัมบียานั้นมีชีวิตอยู่ในหลุมศพของเขา เขาไม่เคยคิดจะทักทายกับศาสดาผู้ประเสริฐสุดที่เขานับถือที่เขารัก ในขณะที่ศาสดาบอกว่า ศาสดายังมีชีวิตอยู่ในหลุมศพ หมายความว่าอย่างไรครับมันเป็นความคิดของการตัดตอนขั้นตอนทางด้านจิตวิญญาณของผู้ศรัทธาที่กำลังสร้างอาละกอความผูกพันสร้างสร้างรอบิตอระหว่างบ่าวผู้ที่เป็นที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น กลุ่มหนึ่งที่เข้าใจดีว่าเขาไม่ได้พูดกับคนตายที่ไม่รับรู้สื่อสารจากสิ่งที่เขาพูดแต่เขากำลังพูดกับคนที่มีชีวิตและคนที่มีชีวิตนั้นคือคนที่ประเสริฐที่สุดณทัศนะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับวันนี้จบเพียงนี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
رسول الله رسول الله.